กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง Channel พีนะครับทุกคน วันนี้เนี่ย ผมจะมาทำคลิป แบบทำคลิปในรอบหลายสัปดาห์เลย อะไรอะ ยังไม่แจกแฮะ ซึ่งก็มาทำคลิปแก้เบื่อก่อนที่ผมจะลง อะไรวะ ไอเบนเทนนะทุกคน ฟาร์ม 1 ถึง 3,000 อะ น่าจะอีกสักประมาณเดือนหนึ่งมั้ง ถ้าทุกคนอยากให้ผมทำคลิปเร็วๆ ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับทุกคน กำลังใจผมจะได้มีนะ ก็ตามที่เห็นปกคลิปเลยนะครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิว เอ้ย ซึ่งผมไม่ได้เข้าเซิร์ฟวีนะทุกคน เพราะว่าเซิร์ฟวีผมเข้าแล้ว แต่ดูมันเด้งมาเซิร์ฟรวมอะทุกคน แบบอะไรครับเนี่ย มันเด้งมาเซิร์ฟรวมอะ ผมไม่ชอบเลย ซึ่งวิธีได้ไอ้ KJ เนี่ย ใน map สนามรบ Battleground หรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วต้อง donate ให้ได้เยอะที่สุดนะทุกคน donate ให้เยอะที่สุด ซึ่งมันไม่มีทางที่จะแบบ ไม่มีทางที่จะได้แน่นอน เขาก็เลยสร้าง map ปลอมมานะ map ปลอมอะให้ทดลองสกิล เฮ้ย มึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ย มึงห้าวเหรอ มึงห้าวเหรอ ซึ่ง map แรกเนี่ย ก็ map เอ้ย ทุกคน จะมีห้า map นะ พูดตุกตุกกระตักเลยอะ ผมไม่ได้ทำคลิปนาน พูดตุกตุกกระตักเลย อู้ อะไรเนี่ย แบบอะไรเนี่ย เฮ้ย มึงอะไรเนี่ย ถ่ายคลิปอยู่ มึงรีบเหรอ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ห้าวเหรอ ห้าวเหรอ map ที่ผมจะมาแบบลองเล่นสกิล KJ น่าจะ KJ มั้งทุกคน เป็นแบบ เป็นสกิลของแอดมินนะ ก็จะมีห้า map นะทุกคน เดี๋ยวผมตัดไปเลย map แรก เสียเวลามากเลยแหละกับไอ้เบคอนนี่ นี่นะครับทุกคน map แรกก็แบบตามขึ้นตามนี้เลย นี่กดตรงนี้เลยครับทุกคน จะมี KJ กับนักรบสีแดง ผมกด KJ ดู เอาเฮ้ย กดดิเฮ้ย กดมันเกรียน โอ้ย ผมกดไม่ได้ เนี่ยทุกคนได้แล้วนี่ ทุกคน เดี๋ยวผมใช้ท่าแรกให้ดู ใช้กับคนนี่แหละ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ โอ้โห มันใช้สกิลอะไรอะ ทำอะไรอะ จังหวะนี้ก็สวยนะครับ ท่าแรก ท่าแรกคือท่าอะไรวะ เฮ้ย ผมใช้ไม่ได้ โอ้ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ทุกคน ท่าแรกมันใช้ไม่ได้วะ อะไรอะ โอ้ ทุกคน ผมค้างเนี่ย ผมค้างเนี่ย ใช้แรกใช้ไม่ได้ โอ้ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ผมค้าง ผมค้างเนาะ ผมค้างทุกคน ผมค้าง โอ้ อะไรเนี่ย เฮ้ย ผมค้างทุกคน ผมค้าง เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมหายค้างเลยแล้วกัน มาแล้วครับทุกคน ตอนนี้ใช้สกิลได้แล้ว แบบแม่งหายค้างแหละ ไง เต้นท่าโชว์อะไรแบบมันดูดบดบดบจิตอะ มาท่าแรกครับทุกคน เฮ้ย ติดบั๊ก ติดบั๊กเลยท่าเต้นท่ารัวๆเฮ้ยมันเน็ตหลุดปะเนี่ยท่าแรกนะครับทุกคนท่าแรก แล้วทุกคนผมโอ้ยผมค้างโอ้ยผมเกลียดเกมอ่ะ เอาใหม่ทุกคนเอาใหม่เอาใหม่เอาท่าแรกใหม่ มันนะครับทุกคนนี่ท่าแรก ฟึบปั้ง เป็นการเตะสกัดขาท่าที่สอง ใช่ดิ ต่อย เฮ้ยนี่มันกวนตีนเหรอผมเหมือนจะลังรีวิวเลยกวนตีน กวนตีนเหรอ นะครับทุกคน ไม่โดนอีกแล้ว โอ้ยทุกคนโดนนี่นี่นี่ท่าสองท่าสอง ท่าสองนี่ท่านี้เลยนี่ไง เตะแล้วก็ฟิวอะแบบ แล้วก็ท่าที่สามนะครับทุกคน ท่าที่สามเลยวะเอ้ยมันกวนตีนผม กวนตีนเหรอ หืม คิดว่ามึงเฟี้ยววะ กูโดนเล่นแล้วกูโดนเล่นแล้ว
平然爆弾。
ทุกคนผมโดนเล่นเนี่ยมันแบบมันห้าวถึงไหนเนี่ยลอง skill ครับผมลอง skill นี่นะครับทุกคนท่าสามเตะ แบบเตะอัดหน้าเลยสมน้ำหน้าแล้วก็ท่าที่สี่นะครับทุกคน เฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยผมปล่อยผม ว่าเนี่ยทุกคนเนี่ยอะไรเนี่ยเซิร์ฟนี่มันห้าวชิบเป่งเลยแบบเดินอยู่นี่มันจะใส่กูอย่างเดียวเลยอะไอ้เหี้ยแม่งเหี้ยชิบหายเลยอะ หลุดคำหยาบด้วยหลุดแล้วพูดจังๆอะ ท่าที่สี่นะครับท่าที่สี่ โอ้ยท่าที่สี่ไม่ได้ใช้สักที แล้วทุกคนนี่ผมมาให้ดูท่าบล็อกนะท่าบล็อกแบบคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอวะเนี่ยเท่ว่ะ ให้นะครับท่าที่สี่ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยท่าที่สี่ท่าที่สี่ปัง ปึ๊บนี่ทุกคนท่าที่สี่แค่นี้เองแล้วก็ โอ้ยอย่าดิอย่าท่าที่ห้า เฮ้ยอย่าโอ้ยท่าที่ห้านี่นะครับทุกคนเปิด ulti อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมึงใครเนี่ย ไอเนี่ยผมจะจำมันไว้เนี่ย ไอเด็กเนี่ย เจอมึงนอกเกมต่อยหน้านอกจอแล้ว กวนตีนจัดอะทุกคนกวนตีนจัดอะ อันนี้เปิด ulti แล้วก็ท่านี้นะทุกคนน่าจะระเบิด ไปข้างบนนะแล้วก็ฟูแบบนี้เลย ใช่แบบท่าแบบนี้เลยทุกคนเนี่ยเออ ท่านี้ครับทุกคนท่าไม่ตายแบบ วิ่งอะวิ่ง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 เนี่ยนี่นี่นี่เนี่ย นี่เนี่ยถีบเลยอะถีบเลยอะแบบ skill ค่อนข้างที่จะกากนะ skill แม่งไม่เท่เลยเดี๋ยวไป map ที่สองทุกคนเสียโคตรเสียเวลา มาทุกคน map ที่สอง map ที่สองแบบนี้เลย เฮ้ยอย่า เรื่องตัวละครอันตัวอะไรเนี่ย เอาแล้วมันค้าง บุกเกม มันค้างปะเนี่ย อ๋อเนี่ย เออเนี่ยทุกคน KJ นี่ตัวนี้เอาผมเลือกเลยดีกว่าเอาทุกคนนี่ท่าแรกนะครับท่าแรก นี่ไงท่าแรกแบบเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนครับเดี๋ยวโดน เตะกระบาลอะเตะกระบาลเลยท่าที่สองนี่ไง ต่อยเลยอะ จอกที่สาม นี่ไงเนี่ยโอ้โหชนจะไปป้องจองเฟี้ยงอะอะไรเนี่ย สกิลโคตรกากอะแบบเออสู้อะ เฮ้ยผมค้างอะไรเนี่ยโอ้ อะไรการต่อสู้ที่ไหนไร้นิรันดร์อะไรอะไร้ความปราณี เชดแบบชื่อท่าก็เฟี้ยวอะเฟี้ยวความมันก็เก๋อะ อะไรอะโอ้โหมันอยู่ใกล้อะมันต้องใช้ใกล้ๆหรอ ต้องใช้ใกล้อะโอ้โหไม่รู้ผมไม่รู้ ไม่รู้นี่เตะเตะโอ้ไม่โดนอีกแล้วอันนี้แม่ง เมียคิราชันไม่ได้มึงหลบได้หรอแม่งใครคิราชัน แล้วคนแบบนี้ไม่มีคนโจ้ด้วยแบบโคตรเบียวอะ แบบแม่งเบียวจัดอะ เนี่ยอากาศหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยจุดจุดจุดดูหน้าทุกคนเนี่ย ต่อยแบบนี้เลยอะไอ้ท่าที่สี่อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอโทษครับพี่ โอเคนี่ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมา โอ้ตื่นไม่ได้อะไรอะโอ้ยอะไรครับ นี่ทุกคนหรือว่าเลือดผมต้องแบบ ต้องเลือดน้อยก่อน คือก็ได้แบบช่วยตีให้แบบเลือดน้อยๆเป็นขี้ผงดิ เออใช้ไม่ได้อีกต้องเลือดเท่าไหร่เนี่ยโอ้ เตะนะครับเตะหน่อยไม่เตะกูเตะเลยอ่ะอ้าวเฮ้ยกูตก เฮ้ยอย่าตายอย่าตาย ฟื้นดิน้องฟื้นฟื้น มันไม่ฟื้นให้ผมเนี่ยทุกคนมันกวนตีนอ่ะ มันไม่ฟื้นให้ผม ฟื้นเอ้าโอ้ทุกคนนี่แค่นี้แหละทุกคนแบบนี้ เดี๋ยวแบบที่สาม มันนะครับทุกคน แบบที่สามเปล่าวะ แบบที่สามมาเข้าไปที่สามถ้าแหลกถ้าแหลก อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย มึงต่อยโคตรช้าต่อยช้าแบบนี้มึงใช่ต่อยใครได้แหละแบบขี้โกงขี้กาถ้าแหลกครับทุกคนเอ้ยน้องอย่าไอโคโจ ไอโคและโจอย่าดิ แบบขาขึ้นช่องแล้วอย่ามายุ่งดิ นะครับตาแรกเตะแบบ <coughs> เอ้ยโคโจอะไรเนี่ย ผมค้างว่ะ เฮ้ยโคโจโคและโจอย่า แบบโค และโจแบบ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้น้องอย่าดิไอเบียวโคโจเนี่ย ทุกคนดูไอเบียวโคโจมันทำผม ท่าที่สองนะครับท่าที่สอง เตะโอ้กระจอกจัด โอ้ท่าที่สาม ทุกคนเดี๋ยวต้องรอแบบเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมแปลงร่างนี่เลยกัน นี่ทุกคนผมได้แล้วแปลงร่างเลยโอเค ใกล้ชินอะไร ยังไรก็ตามนี่เป็นครั้งสุดท้ายอะไรพูดอะไรของมึงอ่ะ นี่คนท่าแรกนะครับทุกคน
これで終わりだからだ。
พอกับสิ่งนี้มันจบแล้วอะไรเนี่ย
KJ
โยโยโย KJ ของ21ซีซั่น KJ ไม่มี
剣
ซีซั่นที่ไหน งานอะไรไม่จำกัด
終わりだからだ。
จำกัดจำกัดจำทุกคน ไปทุกคนนี่นี่นี่ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอโคโจโคโจ เตะไม่โดนไม่โดนโอ้ยนี่ได้โดนโดนแล้วทุกคนนี่เตะเลยอ่ะ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอส้มตีน แบบนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ทุกคนแบบ แม่งเลื้อนกันอะ ทุกคนรู้แม่งแปลงอติแล้วแม่งไม่ยอมหลุดอะ ท่านเนี่ยคุณอะไรอะอะไรกันอะ
KJ
ชีดอะไรอุ้ยนี่มัน เฮ้ยทุกคนนี่มันก๊อปปี้สนามะ ทุกคนนี่ท่านี้ผมรู้เลย แบบระเบิดกลางอากาศอะ บู ต่อไปนะครับทุกคนแบบต่อไปด่านต่อไป map ที่สี่นะ นี่ทุกคน map ที่สี่ ครั้งอะ แบบเมื่อกี้ มันน่าจะค้างนะ เดี๋ยวผมไม่ดูเดี๋ยวผมไม่ดูท่า เฮ้ย ทุกคนมันไม่มีตัวทดลองว่ะตัวทดลองมันหายไปไหนแล้ว นี่ไงไม่มีตัวทดลองก็ทดลองไอ้ตัวนี้ไง ท่าแรกนะครับต้นแบบถ้าต่อยอะถ้าผมจำไม่ผิดอะนี่ไงต่อยแบบต่อยความ เฮ้ยผมตายได้ไงเนี่ย ก่อนตาเข้าไปนั่น KG ก่อนแล้วกัน
好きなだけ近づいてこい。
ท่าแรกครับตัวเป็นท่าเตะนั่นเอง แล้วก็ท่าที่สองเป็นท่าแบบท่ากระโดดไปเตะ ซึ่งไอ้ท่าสองแม่งเขาบวกกับท่าแรกได้มันโคตรตึงอ่ะคือตึกฟิล์มแล้วก็เก๋อะ เดี๋ยวผมใช้ดูผมใช้ดู เออ ใช้ดีอะ เนี่ยเดี๋ยวโดนเลื้อนนี่ทุกคนท่าปฏิแล้วก็ต่อยเลยเนี่ย มัน combo ได้ทุกคน เอ้ามันหลุด combo ผม ก็ไอ้ท่าแบบไอ้ท่าที่สองก็เตะนะทุกคนเดี๋ยวผมทำให้ใหม่ บอก combo ให้ดูใหม่ไหมทุกคนแบบ combo คิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอวะ นี่ไงแม่งคนเดียวกันเนี่ย อีคนเดียวกันเลยอ่ะเอ้าเนี่ยโดนเนี่ยทุกคนมา combo ได้ combo ได้ แล้วก็ไอ้ท่าสุดท้ายแล้วครับทุกคนเราต้องเลือดเหลือครึ่ง ถึงมันจะใช้ได้มันเป็นกับกดใช้เตี่ย ซึ่งแบบนี้แม่งมีโคโจแบบมีสุคุนะ มาจากไหนเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเจอเลื้อน ว่าแต่คนอื่นคุณนี่แหละเลื้อนสุดแล้วเอ้ยผมพูดเรื่องไปทำไมเนี่ยโอ้โหผมเกลียดเกมอ่ะ ผมพูดคำหยาบเยอะโอ้ย เอ้ยปากโทจิอ๋อ คิดว่าโทจิละห้าวเหรอ เดี๋ยวโดนแบบ KJ อ่ะ โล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 เชื่อ ไอชิตอยากตายอ่ะโอ้ยทุกคนมีชั้นติมีชั้นติใช้ติแล้วไงอ่ะเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวมึงเจอ ชิบปังซูนซูโดดรบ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 เย็ดแย่ ไงฉันไม่ได้หรอก ฆ่าฉันเพื่อฆ่าฟรีอะไรของมันอะ อะไรเนี่ยมันเมียวมันบ้าปะเนี่ยฆ่าฉันเพื่อฆ่าฟรีอะไร ให้ผมค้าง อะไรเนี่ย ใครก็ได้ฆ่าผมทีอ่ะผมอยากตายอ่ะ ฆ่าผมหน่อยดิฆ่าผมหน่อยโอ้ยฆ่าผมหน่อยฆ่าผมหน่อย อีไม่ฆ่าไม่ฆ่าเปิดก่อนเลยแล้วเอาไม่โดน เอ้ยได้ได้ได้ทุกคนเอายังไม่ได้ โอ้ได้ได้ทุกคนหนีดูนะเนี่ยเดี๋ยวมึงเจอแบบตัวนี้มันโคตรตึงอ่ะคิดว่ามึงเฟี้ยวปะเดี๋ยวเจอครับเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เนี่ยท่าแรกนะครับทุกคนท่าแรกผมใช้ดู ท่าแรกครับทุกคนไปกระต่อยเสกเอาไม่เอาทุกคนท่าแรกเป็นอันนี้นะครับทุกคน แบบท่าแรกไม่โคตรเฟี้ยวอ่ะท่าแรกก็เฟี้ยวแล้วอ่ะ อะไรเนี่ยแล้วก็ท่าที่สองครับทุกคนไปการวิ่งแล้วก็เตะ แบบนี้เลย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้ยผมโดนโคโจซาโตแบบผมเกลียดโคโจแม่งโคโจแม่งโคตรเกลียนอ่ะ โคโจแม่งกลางอาณาเขตแม่งโคตรเกลียนอ่ะแม่งโคตรนานอ่ะ โคโจแม่งโอ้โหทุกคน cooldown ผมหายเลยอ่ะ ไม่เป็นคนเดี๋ยวผมใช้ท่าที่สองท่าที่สามดูก่อน
でも
เนี่ยทุกคนท่าที่สาม การมันตัวเตะแล้วก็แบบท่านี้แม่ง ulti
これで終わりだからだ。
ท่า ulti แบบตรงนอมดอมเย็ดเย็ดสิกบีดีดบดบดบเย็ดเย็ดสิกบีดีดบดบดีซี แล้วคุณแบบเพลงสิกบีดีดบดบขึ้นมาเลยอะ ว่ามันโผล่ไปไหนแม่งไม่ยอมตายสักทีวะ บักที่บอกทุกคนผมเคยทำบักแบบนี้ได้นะแบบบักแม่งไม่ตายตายอมตะ อุ้ยอย่ายุ่งนะอย่ายุ่ง นี่ทุกคนท่าที่สองเดี๋ยวผมใช้ดูนี่ไงเอาไม่โดนอีก ไม่โดนไม่โดนปัง ไม่โดน เอาเฮ้ย ไม่โดนอ่ะโอ้ทุกคนเกมแม่งกาก มันทุกคนน่าจะได้แล้ว ไง ผมใช้ดู โดนเนี่ย ซึ่งถ้าเราโดนมันจะไม่มีฉาก cutscene นะพิมพ์เอ้ยนะทุกคน เล็กชีน้องผมเฉยเลยเอ้ยทุกคนทำไมผมอยู่ข้างล่าง เห็นปะ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับแบบ map ที่3ต่อไป map ที่5เลย นะครับทุกคน map ที่5กระสอบทรายอยู่นู่น ตายแล้ว เดี๋ยวรอกระสอบใส่ ใช่ครับทุกคนเป็นการต่อย
だけ近づいてこい。
ธรรมดาเหมือนที่ map ที่เคยทำมา
ただし、
แบบนี้เลยต่อยธรรมดาเลย ทุกคนผมบอกเลยว่าอัน ตอนใช้ ulti เสียงแม่งโคตรดังอ่ะ ก็ทัดแล้วก็ท่าที่สองนะครับทุกคนแบบในการเตะ แบบนี้เลย แล้วชื่อผมติด bug เลยแหละซึ่งไอเกมนี้แม่งมี bug นะทุกคน bug แม่งโคตรเยอะ ทุกคน มันไม่ใช่ดิ bug แม่งมีอันเดียวเองโอ้ย โดนเกมแหละก็มีเกมนับทุกคนสำหรับ ท่ามีแค่สองท่าเดี๋ยวต่อไปตัดไปตอนที่ใช้ ulti เลย ทุกคนได้แล้วเอา เหลืออีกนิดนึงนี่หว่าใช้ยังไม่ได้เลย ได้โปรดตีฉันตีฉัน ทำไมวะ แบบ นึกทุกคนนี่นี่ได้จะได้แล้ว ปัง นี่ไงแบบโอ้ย โปรดลดเสียงนะทุกคนเสียงแม่งดัง
好きなだけ近づいてこい。ただし、これが最
นี่ทุกคนนี่มันจะมีท่าเดียวนะครับทุกคนแบบท่าอันเตีย ใช้ดูใช้ดู แบบ นี่ไง เสียงมันโคตรดังอ่ะทุกคนลดเสียงคนลดเสียงเสียงมันโคตรดังอ่ะ แล้วมันเจอแบบเชื่อโห20 20จอก งั้นทุกคนมาปิดคลิปเลยดีกว่าก็สำหรับคลิปนะครับขอจบไปต้นเดียวครับทุกคน ก็ ถ้าอยากให้ผมแบบมีแรงทำคลิปก็บอกมาได้อะไรไม่มีฉากตัดอะไรของมันอะ หมดฝนโอ้ยเชดเอล ปิดคลิปเลยทุกคนก็สำหรับคลิปนะครับถ้าใครอยาก ผมแบบทำคลิปก็ ฟังส่งกำลังใจมาด้วยในการคอมเมนต์แบบสิ่งที่ดีๆนะแบบไม่